ทุเรียนมูซานคิงอนาคตยังดี ราคาไม่เป็นรองหมอนทอง สำหรับทุเรียนมูซานคิงนะครับที่เขาเรียกว่าราชาทุเรียนมาเลนะครับโดยการพัฒนาสายพันธุ์จากสถาบันวิจัยการเกษตรของประเทศมาเลเซียนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับมีการปลูกอย่างแพร่หลายทั้งในภาคใต้และก็ภาคตะวันออกของประเทศไทยโดยลักษณะทางกายภาพของทุเรียนมูซานคิงนะครับทั้งทางต้นทางใบจะมีผลแตกต่างจากหมอนทองโดยลักษณะใบนะครับใบจะมีลักษณะเป็นรูปไข่ปลายเรียวแหลมมีการแตกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องจึงทำให้มีใบเยอะนะครับและก็ใบเล็กกว่าหมอนทองแต่ถ้าหากดูแลดีๆนะครับใบก็สามารถใหญ่เทียบเท่ากับหมอนทองได้เลยสำหรับกิ่งนะครับจะถี่ลักษณะลำต้นจะมีทรงพุ่มทึบเพราะว่ามีใบเยอะและตามที่ผมมองนะครับลักษณะกิ่งจะแผ่และก็มีการแผ่กิ่งก้านออกเป็นลักษณะแบบสเปะสปะซึ่งในการจัดการทรงพุ่มน่าจะยากกว่าหมอนทองและก็จะแตกกิ่งแขนงได้น้อยกว่าหมอนทองและอายุเก็บเกี่ยวจะเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่าหมอนทองนั่นก็คือ เก้าสิบ วันหลังดอกบานนะครับลักษณะของผลจะมีลักษณะผลเล็กถึงปานกลางเนื้อจะมีสีเหลืองสวยงามนะครับลักษณะเด่นก็คือมีเปลือกบางมีเนื้อมากเมล็ดลีบรสชาติหวานมันกำลังพอดีสำหรับการดูแลรักษานะครับทุเรียนมูซานคิงไม่ชอบพื้นที่แฉะเอาง่ายๆก็คือทุเรียนปกติก็ไม่ชอบพื้นที่แฉะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าสายพันธุ์มูซานคิงนี่นะครับเอาเอาเป็นว่าไม่ชอบความชื้นแฉะมากเลยทีเดียวนะครับและก็การจัดการดูแลถือว่ายุ่งยากกว่าหมอนทองโดยเฉพาะในช่วงที่มีการ ให้ดอกให้ผลผลิตนะครับซึ่งจะดูแลยากมากเพราะว่ามูซานคิงจะมีการแตกใบอ่อนได้ง่ายและมีการแตกใบอ่อนได้ดีกว่าหมอนทองนะครับดังนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของการแตกใบอ่อนในระยะช่วงติดดอกและก็ติดผลอ่อนซึ่งจะส่งผลให้ดอกและผลหลุดร่วงได้ง่ายนะครับและถ้าแตกใบอ่อนในช่วงระยะก่อนเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งจะมีผลต่อเนื้อและก็รสชาติของผลผลิตแต่ว่าไปแล้วนะครับมูซานคิงก็ยังมีข้อดีนะครับก็คือต้านทานโรคได้ดีโดยเฉพาะพวกไฟทอปธอร่าแต่ยังไงก็ไม่ทนต่อเพลี้ยและก็ไรแดงนะครับสำหรับอนาคตในเรื่องของการตลาดตามที่ผมได้สอบถามจากชาวสวนและก็โรงทุเรียนนะครับอนาคตยังดีนะครับราคาไม่เป็นรองหมอนทองเลยทีเดียวเพราะว่าทุเรียนมูซานคิงในรอบหนึ่งปีจะมีผลผลิตออกมาก่อนหมอนทองจึงสามารถกำหนดราคาที่เหมาะสมได้ดีและจีนก็ยังเป็นตลาดส่งออกทุเรียนของไทยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ